โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผมเกมแรกนะครับเป็นด้านของฝั่งเรานะฮะเอาชนะไปได้ครับ จริงๆวันนี้เนี่ยจะอัดเป็นทางด้านของ 2v2 นะครับแต่ว่าน้องเขาขอมาอยากเล่น 3v3 โอเคผมจัดให้ 3v3 สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะต้องเข้า Discord 1v1 ไทย vs ลาวมาเท่านั้นลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนะฮะต้องเข้า Discord เท่านั้นผมปักหมุดไว้อยู่ นะครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างมันจะเขียนว่าเพจติดต่องานส่วนตัวมันคือเพจติดต่องานผมเห็นเยอะมากเลยนะครับอันนี้ขอพูดก่อนนะผมเห็นเยอะมากเลยทักเพจมาพี่ครับผมขอ1-1ผมอยากออกช่องคืออยากออกช่องอ่ะกูให้มึงออกอยู่แล้วขอพูดคำหยาบเลยเหอะคืออยากออกช่องอ่ะผมให้ออกแน่แต่มึงต้องเข้าให้ถูกที่เข้า Discord มาไม่ใช่เข้าเพจบางคนทักเพจมาซึ่งทักเพจมาเนี่ยผมจะตอบแต่ลูกค้าผมอยู่แล้วทักเพจมาผมไม่ตอบแอดมินไม่ตอบล่าสุดพ่อมึงตาย <laughs> บล็อกฮะ อยากเล่นเข้า Discord มาครับอย่าทักเพจมานะฮะเพจผมเอาไว้คุยงานฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอวะ
ไม่ฟรี
อ่ะฮัลโหลพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ พร้อม
ขอเสียงคนลาวหน่อยครับ
ไอ
พร้อมครับพี่พร้อมครับ
พร้อมครับน้องชื่ออะไรครับน้องม่อนใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ม่อนพูดภาษาลาวสักคำหนึ่งให้พี่ฟังหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่เอาคนลาวปลอมมา
<laughs> ต้องแนะนำตัวเลยใช่ไหมพี่
ใช่แนะนำตัวเลยชื่ออะไรครับผม
สวัสดีชื่อม่อนอายุ15เป็นคนนครหลวงเวียงจันทน์
ผมเจอคอมเมนต์น่ะเอาคนลาวปลอมมาเล่นผมก็เลยงงเลยทำไมผมต้องทำแบบนั้นวะท่านผู้ชม ทำไมผมต้องทำแบบนั้นทำไมกูต้องสร้างเรื่อง ทั้งที่มีคนลาวมาขอเล่นกูวันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยกูงงมากเลยอ่ะจริงๆ โอเคมาตอนนี้นะฮะเราติดตามด้านของกาก้าทิกเจไดครับผมทีมไทยครับตัดภาพมาดูทีมฝั่งลาวหน่อยฝั่งลาวนำทีมด้วยพระบิดาเนี่ยครับผมนะฮะ2โล10 พันและซีวินฮะไม่ตึงครับผม ซีวินหรือว่าแซดวินก็ได้นะครับศัตรูใครศัตรูมันนะฮะห้ามรุมนะครับผม
Okay.
ถ้าเจอศัตรูใครศัตรูมันแล้วก็เลือกศัตรูของตัวเองและยิงครับ ตอนนี้ทิกเจอศัตรูแล้วเจไดเจอศัตรูแล้ว เจไดสู้กับพระบิดาแล้ว2โล10 พันล่วงไปแล้วฮะแล้วแตกไป เพียงด้านของท่านทิกนะฮะเก็บ2โล10 พันไปได้ และตอนนี้พระบิดาบวกกับทางด้านของเจไดอยู่และใครจะเป็นฝ่ายยิงหัวกันได้ก่อนและด้านของกาก้าโดนยิงล่วงไปครับผมมายังไงรอบนี้ตัดภาพมาดูวินไม่ตึงกันบ้าง เขาคือคนที่สามารถเก็บทิกไปได้นะฮะ เอ้าแล้วด้านของเจไดโดนยิงล่วงไปครับผมตอนนี้เหลือท่านทิกแค่คนเดียวครับ เอาละแล้วทิกจะสามารถยิงหัวได้หรือเปล่า ทิกจะยิงหัวได้ไหมโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผมทิกยิงหัวได้ครับตัดภาพมาดูเลยนะฮะทางด้านของพระบิดาครับผม ตอนนี้เป็นศึก 1-1 แล้วฮะระหว่างท่านทิกกับพระบิดาครับใครจะอยู่ใครจะไปมันต้องมันๆแบบนี้ท่านผู้ชม โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผมเกมแรกนะครับเป็นด้านของฝั่งเรานะฮะเอาชนะไปได้ครับ โอเคตามเกมกันต่อครับรอบนี้เราอยู่ตามฝั่งลาวกันบ้างนะฮะพระบิดานำทีมขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้ฮะวิ่งบวกเลยนะครับผม รอบนี้ทางด้านของสามเกลอนะฮะของซูเปอร์ฮันเตอร์เราจะแพ้หรือเปล่าสามเกลอ เอ้าแล้วทางด้านของซีไม่ตึงนะฮะโดนยิงร่วงไปแล้วครับ เป็นทางด้านของเจไดเก็บไปได้ครับผมตัดภาพไปดูทีมฝั่งไทยกันบ้างครับ ทิกปะทะพระบิดาโอ้ยแล้วทิกยิงหัวพระบิดาร่วงไปครับผม เอาวะให้หัวใจด้วยตัดภาพเลยตัดภาพมาดูกาก้ากันบ้างครับผม และตอนนี้นะครับทีมฝั่งเราเหลือแค่2โล10พันคนเดียวนะฮะและ2โล10พันยิงร่วงไป1ครับ ไปยิงร่วงหรือเปล่า โอ้ยไม่ยิงร่วงอ๋ออัดตัวก็เลยชุบกันโอเคงั้นตัดภาพมาดู2โล10พันใหม่ครับดูซิว่าเขาจะสามารถเก็บ3ได้หรือเปล่านะฮะ ปึกโอ้โหเรียบร้อยครับผม เกมนี้นะฮะเป็นด้านของฝั่งคนไทยนะฮะตีเสมอขึ้นมาเป็น1เท่าได้ครับ มันต้องมันแบบนี้ เอาละครับรอบนี้นะฮะใครจะเป็นคนที่นำ2แต้มครับผม กาก้านะฮะยิงเรียกนะครับผมทางด้านของเจไดนะตอนนี้เจอศัตรูแล้วเจไดปะทะใครรอบนี้ เอ้าเจไดปะทะ2โล10พันหรือเปล่า2โล10พันโดนเจไดเป่าหัวไปแล้วฮะโอ้โห เอ้าแล้วกาก้าเก็บวินไม่ตึงไปได้เอ้าแล้วนะ เอ้าจบเร็วมากโอ้โหเกม2โอ้โหนี่ผมยังตามกล้องไม่ทันเลยนะฮะโอ้โหจบเร็วมากฮะแป๊บเดียวรอบนี้ทีมเราต้องเอาแล้วเนี่ยผมพี่เอาใจช่วยอยู่นะสังเกตไหมทุกคลิปเนี่ยผมจะเอาใจช่วยฝั่งเรานะฮะเพราะอะไรรู้ไหมผมอยากให้แก๊งผมมันแพ้ อยากให้แคนผมไอ้เด็กที่มันมั่นใจในฝีมือมันน่ะ ให้มันลองแพ้ดูสักครั้งหนึ่งขอดูหน่อยซิเมื่อกี้ทำไมมันเร็วจังวะ เฮ้ย มาพระบิดาตอนนี้เผชิญหน้ากับเจไดเนี่ยครับผม เอาวะ พระบิดากับเจไดอุ้ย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  สะกิดนิดหน่อยแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับเอาแล้ว2โล10พันล่วงไปแล้วครับ เอาแล้วตั้งไอ้วอขังตัวเองเอ้า จะเอ๋ position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกาก้าเก็บ2โล10พันไปได้ครับตัดภาพมาดูวินไม่ตึงสิ และวินไม่ตึงวินไม่ตึงหัวโอ้โหไม่โดนหัวครับ หัว หัวหัวหน่อย ตัดภาพกลับมาดูกาก้ากาก้าขังตัวเองอยู่ตัดภาพมาดูเจไดครับผม เอ้าแล้วพระบิดาตกเอาแล้ววินไม่ตึงร่วงครับผมเรียบร้อยฮะรอบนี้พระบิดาต้องแบกแล้วครับผม พระบิดาต้องแบกแล้ว เอามันพระบิดาเอามัน เอามัน พระบิดาเอามัน หัวคมๆน้องหัวคมๆ หัวคมๆโอ้โห หัวคมๆ โอ้ และเจไดเป่าหัวไปได้อีกแล้วฮะ3-1ครับ มันจะเห็นผลเร็วแบบนี้ไม่ได้นะฮะมันควรจะสูสีกันนะครับผม ท่านทิกปะทะใครรอบนี้ ท่านทิกน่าจะปะทะกับ2โล10 พันนะฮะกาก้าปะทะใคร ไม่รู้เหมือนกันครับเจไดปะทะโอ้โห เจไดปะทะ2โล10 พันครับเรียบร้อย เอาละฮะรอบนี้ตัดภาพมาดูพระบิดาครับพระบิดาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่โหดที่สุดในทีมฝั่งลาวแล้วเนี่ยผมน่าจะเป็นตัวแบกที่ดีได้ครับ โอ้โหแล้ววินไม่ตึงเก็บไปหนึ่งครับ เอาว่ะวินไม่ตึงเก็บได้ว่ะ ตัดภาพมาดูซิวินไม่ตึงตอนนี้ปะทะกับใครอยู่ตัดภาพครับมาดูเจไดกันหน่อยอ้าวแล้วทิกโอ้โหทิกโดนยิงครับผมเรียบร้อยฮะ ซ้ำเลยปัง อ้าวพยายามเล็งหัวแต่ไม่โดนฮะซ้ำ โอเคสวย เอาแล้วเจไดโอ้โหโดนยิงหัวขนาดนั้นแต่ไม่ร่วงครับ พันยาก่อนเลยพันยาก่อนเลยฮะโดนยิงหัวขนาดนั้นแต่ไม่ร่วงดูซิว่ารอบนี้นะฮะทีมฝั่งลาวจะตีขึ้นมาเป็น 3-2 หรือเปล่าหรือจะ 4-1 ครับ ยังไงฮะเจไดเป็นตัวแบกแล้วแบกคนเดียว แบกคนเดียว อยู่คนเดียว ลำพัง วาเว เอาไว้เอาไว้เอาไว้2-1นะครับ2-1ยังไงโอ้ยไม่โดน ไม่โดน อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายวงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายวงกันเฮ้ยเอาเชี่ย แล้วพวกเองไปอยู่นอกวงทำไมอ่ะชิบหายแล้ว อ่ะอย่า อ๋อเรียบร้อยเกมเมื่อกี้ไม่นับก็แล้วกันนะผมเพราะว่าคนเราตายวง2นะฮะ โอเคยัง 3-1 อยู่นะครับ
Okay.
ก็ไม่รีบเคลียร์กันให้จบ ตั้งมันทำไมไอ้วอตั้งให้ลกรอบนี้ขอยิงหัวคมพระบิดาหัวคมคมน้อง หัวคมคมพระบิดา หัวคมคม ตัดภาพหน่อย2โล10 พัน2โล10 พันจะล่วงก่อนเพื่อนอีกหรือเปล่าหรือยังไง ตัวล้วนๆฮะ ตัดภาพมาดูท่านทิกท่านทิกเจ็บ และท่านทิกปะทะใครอยู่ ไม่โดนครับ กาก้าไม่โดนเจไดล่ะ ไม่เอานะยื้อกันนานเกินไปแล้ววงบีบแล้วเนี่ย มึงจะตายวงอีกหรือไง แล้วรอบนี้แม่งรอด3ยังไม่โอ้โหแล้วเข้าหัวไปไม่ร่วงครับโอ้พระบิดายิงเข้าหัวไปเมื่อกี้แต่ไม่ตายครับผม เข้าหัวใครวะ เอาแล้ว2 โล 10 พันโดนยิงร่วงไปแล้วครับ โอ้แม่งเกมนี้ชุลมุนมากผมบอกเลย นะฮะ ปึ้งไม่โดนหัว ไม่โดนหัวโอ้ยโดนแต่ไม่ตาย อ้าวแล้วท่านทิกโดนยิงร่วงไปแล้วครับซ้ำเลย ซ้ำฮะยิงหัวคมๆบอกเลยรอบนี้ แล้วตอนนี้นะฮะทีมไทยนะฮะเหลือกาก้าแค่คนเดียวแล้วครับผมศึกในครั้งนี้นะฮะช่างหนักหนานักกาก้าบอก <laughs> ต้องเบรก เอาละเว้ยเอาละเว้ย อ้าวแล้วกาก้ายิงหัวไปครับล่วงไปครับ อ้าว คนลาวตีขึ้นมาได้ครับผมนะฮะเป็น 2-3 ไอ้ 3-2 ครับผมนะฮะเอาละครับเกมนี้คนลาวจะตีเสมอได้หรือเปล่านะครับผมเกมนี้คนลาวจะตีเสมอได้หรือเปล่ามารอลุ้นกันนะฮะ เอาวะ มารอบนี้นะฮะเจไดปะทะใครเอ่ย เจไดปะทะพระบิดาเนี่ยครับผม ทำไมพวกเองชอบเลียวงโอ้โห เรียบร้อยหัวแตกครับผม แม่กำลังจะพูดเลยว่าทำไมพวกเองชอบเลียวงจังเลย พระบิดาล่วงไปฮะโดนยิงหัวครับ และด้านของวินไม่ตึงโดนยิงล่วงไปแล้วครับตอนนี้เหลือ2โล 10 พันแค่คนเดียว2โล 10 พันต้องแบกแล้วถ้าไม่เช่นนั้นทีมไทยจะชนะนะครับผม ขอหัวคมๆ2โล 10 พันเอ้ยเข้าหัวไป กาก้าจะสามารถเก็บ2โล 10 พันได้หรือเปล่านะฮะหรือว่า2โล 10 พันเนี่ยจะเก็บ3กันแน่ เอาเร็วเข้าเร็วเข้าไม่เอาตายวงนะเร็วเข้า โอ้เรียบร้อยครับผม ในเกมนะฮะตอนนี้นะฮะอยู่ที่4-2ครับ ตายวงไป1เกมไม่นับนะฮะ โอเครอบนี้เป็นทางด้านของกาก้าปะทะใครเอ่ย กาก้าปะทะ2โล 10 พันครับผม และอัดตัว2โล 10 พันไปก่อนนะฮะตัดภาพมาดูเจไดครับผมเอาว่ากาก้าโดนยิงล่วงครับผมเอาวะ กาก้าล่วงไปฮะ2โล 10 พันเก็บกาก้าไปได้ครับผม เอาเว้ย2โล 10 พันเก็บกาก้าได้ เกมนี้นะฮะอาจจะพลิกเกมได้ก็ได้นะฮะ และท่านทิกนะฮะเก็บทางด้านของวินไม่ตึงไปครับ ตอนนี้เหลือด้านของเจไดนะฮะกับด้านของพระบิดาแล้วครับ และ2โล 10 พันนะฮะโดนทางด้านของใครวะ ทางด้านของเจไดเก็บไปได้ครับ ไอ้โดนท่านทิกที่ แม่งหลงชื่อตัวละครแล้ว แล้วเรียบร้อยครับผมนะฮะเจไดโดนเป่าหัวไปครับรอบนี้เป็นศึกระหว่างท่านทิกนะฮะกับพระบิดาครับผมดูซิว่าเกมนี้นะฮะทีมลาวจะขึ้นหรือว่าทีมไทยจะขึ้นครับถ้าทีมไทยขึ้นนี่คือลอยลำเลยนะฮะ อีกแค่เกมเดียวคือชนะครับผม พระบิดาเอาหน่อย พระบิดาต้องเอาแล้ว เข้าหัวไป โอ้ยพี่เกือบตายโอ้แล้วเรียบร้อยครับผม ทีมเรานะฮะตีขึ้นมาเป็น 4-3 ครับอีกแค่เกมเดียวก็จะเสมอแล้วเนี่ยครับผมพวกเขาไม่ธรรมดา พวกเขายังเก็บไม้ตายไว้อยู่มันจะมายอมจบง่ายๆก็กระไรอยู่ใช่ไหมทุกคน กระดกลิ้นใช่ เจไดนะฮะรอบนี้เก็บพระบิดาไปได้ครับผมเอ้าเหลือ2โล10 พันแค่คนเดียวครับผม เย้ย ไอเจไดขี้แอคโอ้โห ก็ต้องตบมือให้มันแล้วเนาะ <laughs> โอ้ รอบนี้นะฮะทีมไทยนะฮะนำขึ้นมาเป็น 5-3 ครับผม บวกไอตอนตายวงด้วยก็เป็น 6 นะครับถ้ารอบนี้ชนะคือเกมจบแล้วนะฮะทีมไทยจะชนะโดยปริยายครับผมเอาเว้ยรอบนี้กาก้าปะทะ2โล10 พันครับยิงเข้าหัวไป58 damage ตัดภาพหน่อยมาดูทางด้านของเจไดครับเจไดปะทะใครเอ่ย เจไดปะทะใครวะน่าจะเป็นพระบิดาเนี่ยผมพระบิดาจริงด้วยเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าพระบิดาปะทะกับท่านทิกอยู่ครับตอนนี้ครับ เจไดปะทะกับทางด้านของวินไม่ตึงนะฮะซีวินไม่ตึง ไม่เข้าหัวเลยตัดภาพมาดูทางด้านท่านทิกกันบ้างครับทิกปะทะพระบิดาครับผมเอ้าและเจไดร่วงไปครับผม เอาเว้ยเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมสุดท้ายก็ได้นะครับผม เกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมสุดท้ายก็ได้ ใครจะรู้ ไม่โดนเลยตัดภาพมาดูกาก้ากันหน่อยครับ รอบนี้2โล10 พันปะทะกาก้านะฮะยังเคลียร์กันไม่จบนะฮะ แล้วกระโดดทะลุไอวอลแล้ว ไม่เอาตายวงนะ ไม่เอาตายวงนะขอร้อง อ๋อแล้วเรียบร้อยครับผมนะฮะ2โล10 พันโดนกาก้าเก็บไปได้ครับแล้ววินไม่ตึงนะฮะต้องเข้ามาแทน2โล10 พันครับผมนะฮะสู้กับกาก้าต่อครับ ตัดภาพมาดูท่านทิก ยังยิงตัวอยู่อ๋อแล้วท่านทิกโดนยิงร่วงไปครับผมพระบิดาเก็บท่านทิกไปได้ครับด้วยการอัดหัว1เม็ดนะฮะ และซ้ำด้วยการอัดตัวแล้วโดนวงบีบตายไปตัดภาพไปทางด้านของวินไม่ตึงกับกาก้าครับผม โหด ตั้งไอวอลขังตัวเองตายกูจะหาให้อ่ะเรียบร้อยครับผม ทีมลาวตีขึ้นมานะฮะเป็น 5-4 ครับ ถ้าแต้มของคนลาวนะฮะนำขึ้นมาเป็น6เท่าเนี่ยถือว่าคนลาวนำแล้วนะฮะเอาดิ คนไทย จะชนะหรือเปล่า เอาละฮะตอนนี้ติดตามท่านทิกก่อนเพื่อนครับผม ออกซ้ายมาแล้วฮะท่านทิกเผชิญหน้ากับใครเอ่ยไอวอลแบบนี้เขาคือใคร กาก้าเผชิญหน้ากับวินไม่ตึงนะฮะ ทิกเผชิญหน้ากับพระบิดาครับแล้วกาก้าโดนยิงล่วงไปครับผม วินไม่ตึงอัดกาก้าไปแล้วนะฮะล่วงไปแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยเกมนี้นะฮะเอ้าโอ้โหทิกนะฮะยิงหัวพระบิดาไปได้ครับผม เรียบร้อยฮะแตกไป ตอนนี้เหลือเจไดแล้วเจไดปะทะใครเจไดปะทะทางด้านของ2โล10 พันครับผม เอาไว้ปั้งโอ้โหไม่โดนหัวครับ เจไดเอาหน่อยโอ้แล้วพันยาอยู่ด้วยฮะตัดภาพมาดูวินไม่ตึงกับกาก้าเอ้ยวินไม่ตึงกับท่านทิกครับผม หัวเน้นๆโอ้โหเข้าหัวไปแต่ไม่ร่วงครับผม ตัดภาพมาดูเจไดกันหน่อยครับ ยังไงรอบนี้ไม่เอาตายวงนะ เอาดีๆเอาดีๆ ไม่โดนหัวครับเอาแล้วยิงแล้วอัดตัวร่วงไป โอ้เรียบร้อยโอ้เฮ้ย คนไทยควรแพ้รอบเนี้ย โอเค คนไทยแพ้ถือว่าทีมเรามีโอกาสอีกนะครับเพราะว่า
Okay.
คนไทยเคยปล่อยให้คนลาวเนี่ยตายวงรอบนึงรอบนี้คนลาวให้คนไทยตายวงถูกแล้วนับแต้มรวมครับเป็น6-5ครับตอนนี้คนลาวยังมีโอกาสอยู่นะฮะคือ2เกมครับที่จะชนะครับผมและคนไทยถ้าเกิดว่าชนะเกมนี้ก็คือชนะเลยนะฮะ
Okay.
มาดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ แล้วเข้าหัวไปแบบนั้นคือยังไงล่วงไหม ไม่ล่วงครับผมโอ้โหยิงเข้าหัวเจไดแต่ว่าเจไดไม่ล่วงครับ เอ้าแล้ว2โล10 พันล่วงไปแล้วอัดตัวไหมเนี่ยอัดตัวอ๋อน่าจะอัดตัวนะฮะอัดตัว ตอนนี้เป็นศึกระหว่างเจไดนะฮะกับทางด้านของวินไม่ตึงนะฮะ ศึกชี้ชะตานะไม่เอาตายวงนะ เกมนี้ต้องจบสวยๆครับผมเกมสุดท้ายครับ ขอจบสวยๆ ตอนนี้ทีมฝั่งลาวยังเหลืออยู่3คนเลยนะฮะและคนไทยยังไม่สามารถเก็บได้ด้วยคนไทยตายไปหนึ่งคือกาก้านะฮะและเจไดก็ล่วงไปแล้วเหลือแค่ทิกแค่คนเดียวครับตอนนี้ครับ เอายังไงเอายังไง เอายังไง อ๋อเรียบร้อยครับผม พระบิดายิงหัวไปได้ครับขึ้นมาเป็น6เท่าครับและเกมต่อไปคือเกมตัดสินครับผม เอาละครับเกมนี้เกมแห่งศึกชี้ชะตาครับผมดูซิว่าทีมไทยจะชนะหรือว่าทีมเราจะชนะครับ ขอหัวเน้นๆ หัวเน้นๆโดนหัวแต่ไม่ร่วงครับ และทิกเกือบตายแค่นั้นแหละตัดภาพมาดูกาก้ากันหน่อย กาก้าเผชิญหน้าใครวะเนี่ย กาก้าสู้กับวินไม่ตึงนะฮะ เจไดปะทะใครอ่ะ อุ้ยกาก้าสู้กับทางด้านของพระบิดาครับผม2 โล 10,000สู้กับใคร สู้กับท่านทิกนะฮะ วินไม่ตึงสู้กับเจไดครับผม เอ้าแล้วพระบิดาเก็บกาก้าไปเรียบร้อยครับ เอาเลยเว้ยเกมนี้มีลุ้นแล้วฮะว่าทีมเราจะชนะครับผม เอาเว้ยเกมนี้มีลุ้นแล้วฮะว่าเราจะชนะโอ้โห เมื่อกี้ยิงหัวหรือยิงตัว ยิงหัวหรือตัว หัวหรือตัว เอ้ายิงตัวนี่หว่าแต่มันโดนหัวด้วยอะเนาะ น่าจะเข้าใจผิดคิดว่ายิงหัวนะฮะ เอ้าแล้วเจไดล่วงครับผม ตอนนี้นะฮะเป็นศึกระหว่างด้านของวินไม่ตึงนะฮะกับทางด้านของท่านทริกครับผมวินไม่ตึงกับท่านทริกครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับผม ขอแค่ยิงหัวฝั่งนั้นชนะนะครับ เอาหน่อยสิไม่ยื้อกันนานเอาหน่อย เอาหน่อยสิ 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 ไม่เอาตายวงนะขอร้องไม่เอาตายวงนะเฮ้ยเอา เฮ้ยปิดแบบนี้ไม่ได้ไอ้ทิก ทิกพี่บอกตรงเลยตอนจบพี่ไม่เห็นด้วยทำอย่างนั้นน่ะ
ไม่พี่คือผมจะตั้งไอ้วอลกันตัวเองพี่แต่ว่ามันไปโดนหน้าต่าง
ไม่ผิดแล้วเองตั้งใจขังเขาเองอย่าโกหกพี่ถ้าเองจะเปิดให้เขาอ่ะเองตั้งให้มันแตกก็ได้
โอเคพี่
เมื่อกี้มันตั้งสอง
ใช่
หน้าต่างเลยอะพี่
พี่ตั้งใจปิดเองตั้งใจปิดเขาเมื่อกี้เนี้ยมันคว
ถ้าน้องเขาไม่ตั้งใจเขาคงตั้งแค่หน้าต่างอันเดียวอะ
รจะจบด้วยการยิงหัวไม่ใช่ไปปิดอย่างนั้นไม่เท่เลยไม่เท่เลยไม่เอามันควรจะจบด้วยการยิงหัวสิเกมสุดท้ายน่ะไปตั้งงั้นทำไม
โทษพี่
ไอ้ทิ้งมันปิดซะสองอันเลย
เราไปตั้งใจผิดมันต้องยิงหัวสิวะเพราะว่ามันเสมอกันแล้วอ่ะอุ้ยเราไปทำอย่างนั้นไม่ได้โอเคพี่ปิดคลิปละ
ผมเห็นเขาสูง
แต่คลิปหน้าไม่เอานะคลิปหน้าไม่เอาอย่างนี้นะ
โอเคพี่ เคพี่
อ่ะคลิปนี้ผมเปิดให้ว่าได้นะผมเปิดให้ว่าทีมไทยได้นะเพราะว่าทีมไทยผิดจริงนะครับผมแต่ก็อย่าแรงมากนะครับอย่าแรงมากจนเกินไปนะฮะมันก้ำกึ่งที่จะแพ้หรือชนะอยู่แล้วอ่ะไม่น่าไปทำอย่างนั้นนะครับไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยโอเคคลิปนี้ผมให้เสมอไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้นะให้เสมอจริงๆลูกแคนจริงๆผมบอกตลอดนะว่าไม่ควรทำอย่างนั้นไม่ฟังผมเลยโอเค ใครอยากจะมาแก้มือให้กันนะใครอยากจะมาเล่นแบบนี้นะฮะลิงก์ Discord ด้านล่างใต้คลิปนะฮะทักเพจมาทักเป็นชาติก็ไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยผมจะให้คนเล่นเนี่ยใน Discord เพราะว่าผมจะให้เข้ามาคุยกันก่อนว่าเป็นคนนิสัยดีไหมพูดเพราะไหมถ้าไม่ผ่านผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะเพราะงั้นแล้วใครอยากเล่นต้องมาคุยกับผมก่อนนะครับลิงก์ Discord ด้านล่างใต้คลิปนะฮะเข้าดิสมานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคบ๊ายบาย